ยุทธการขยับเหงือกสัปดาห์นี้นะครับ เรามีดาราวัยรุ่น รุ่นใหม่ไฟแรง คุณสายฟ้าเศรษฐบุตรมาเยือนเวทียุทธการแหมหนุ่มหล่อไฟแรงแต่ว่าขี้อาย ก็ย่อมเป็นที่สนใจของสาวๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักข่าว เราก็มีนักข่าวของยุทธการมาสัมภาษณ์ด้วยวิธีการแปลกๆนะครับ ทั้งแทะทั้งโลมโอ้ยมาดูสีหน้าของคุณสายฟ้า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ขยับเหงือก
ไม่รู้จะสำเร็จ
หักหลังทั้งที
ส่งมาส่งมา
พ่อเอ้ยนี่ นายสองคนน่ะขอลูกฉันบ้างดิ เล่นกันอยู่ได้สองคนน่ะ
อ๋อลูกไม่ได้หรอก
ไม่ให้เล่นใช่ไหม ฉันจะไม่เล่นกับพวกนายต่อไป ฉันโกรธจริงด้วย
ให้ก็ได้ให้
มา
แล้วนะแล้วเด้
เฮ้ยตุ๋ย อยู่ดีก็ส้มหล่นมาทางนี้ว่ะ
วาย แบบนี้ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ส้ม แตงโมชัด
บาสบาส
ก็นั่นแหละ
ๆเขาพูดตลกกัน
ก็อยากเล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยาก
เฮ้ยเล่นบาสอ่ะ มอสไม่ชอบอ่ะ
ถ้าแกไม่เล่นนะ ฉันจะเล่นแก
แต่ฉันว่าบาสนั่นแหละมันของฉันนะ นายมีสิทธิ์อะไร เอามา
ว่าเธอมานี่เหรอ
มีลูกเล่นอะไรอ่ะ มีลูกเล่นอะไรฮะ
เล่นบาสเป็นหรือเปล่า
ไหนลุน
เราน่ะมีลูกเล่น แต่พวกแกน่ะมีลูกเล่นหรือเปล่า
ไหนลุน
ลูกอะไรลูกอะไรลูกอะไร
นี่ลูกบาส
อ๋อเนี่ย
คิดไปไหนเนี่ยคิดไปอะไร
นึกว่าลูกชาย
บ้าเหรอ
ไหนเราลอง เลี้ยงวิโชว์วิธีการหลอกล่อดูดิ
นี่ของจริงต้องเล่นอย่างนี้มา ลูกอะไรดีล่ะจะโชว์
ลูกหลอกลูกหลอกกัน
ลูกหลอก
เฮ้ย
หนาวหนาวไปเลย
เป็นไงพี่ลูกหลอกของ
เป็นไงลูก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้
มีลูกอะไรอีก
โทษ
ลูก
ติงตองทั้งวง
เล่นบาสมันมีอีก
มีลูกอะไรอีกพี่
ลูกเลี้ยง
เลี้ยงลูก
ลูกเลี้ยงเลี้ยงลูกอ๋อเลี้ยงลูกต้องคนนี้เลยมีลูก
ปัญญาอ่อนอย่างนี้นะ ไปเล่นไกลๆเลยนี่มันที่ของเรานะ
ได้
เอาไงดี
เธออยู่นี่แล้วกัน
มานี่มานี่มา
ได้งั้นเอางี้เอาลูกบาสมานี่เราจะเล่นกันต่อ
ไม่ให้
เอามานี่
ไม่ให้
เอามานี่
อยากได้ลูกก็ไปทำเองสิ
เดี๋ยวหยุดหยุดเธอแย่งลูกกันแบบนี้ฟาวรู้ไหมฟาวเอาใหม่ต้องจำ
พ่อ คะ เขายังไม่ได้แข่งกันเลยเขาทะเลาะกันอยู่มาจ้ามมาจ้ามอะไร
อ๋อเหรออู้ขอโทษเอาลูกมา เอ๊ะแล้วเรื่องมัน
ไม่ถูกอะอย่างเงี้ย
เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงเนี่ยเล่ามาสิ
เรื่องเป็นอย่างนี้เราเล่นลูกบาสอยู่ดีๆเนี่ยแล้วพวกนี้มันก็เข้ามาแล้วมันก็
ใช่ฮะ
พวกไหนพวกไหน
มาแย่งลูกบาสเรา
มันมาแย่งของนี่
อยู่นี่อยู่นี่
พวก
แม่โค้ชไม่รู้จะทำยังไงแล้วเอาเธอสองข้างเนี่ยนะเลิกแล้วต่อกัน
แล้วบาสทำไง
เลิกแล้วแล้วมาต่อกันได้ไง
นี่
ไอ้บทนี้จำได้เหรอ
เล่น
เล่นมามุกนี่เลยเหรอ
ไม่ต้องมา
ครูต่อได้ของครูก็แล้วกัน
เอางี้ดีกว่าถ้าได้พวกนายแน่จริงนะแข่งว่ายน้ำกันที่หน้าคลองหน้าโรงเรียน
โอ้ทอด
ไปพวกเราไม่ต้องไปขอโทษมันไป
อ้าวอะไรกันเนี่ยพวกเธอ เดี๋ยวเธอสามคนมานี่สิ มา
โอ้ แม่แม่งสวยนะ
เฮ้ยลำพึงลำพัน
นี่
ถ้าสวยนะถ้าถูกใจนะ
ต้องจีบ
ไม่เอาชุดเลยเร็ว เราหนังไทยเราคอหนังไทยชุดดีกว่า
ไปชุดไว้เหรอ
แม่เขาได้ยังไงพวกเธอเป็นเพื่อนกันนะ ทำอย่างนี้เสียชื่อโรงเรียนหมด
ขอโทษครับงั้นเราก็ไปเตรียมว่ายน้ำแข่งกันดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวเรามาซ้อมส่งลูกกันต่อแล้วกัน
คือจะไปว่ายน้ำซ้อมส่งลูกทำไมเล่าครู
ส่งลูกกันต่อแล้วกัน
ทำไมครูยังอยู่ตรงนี้ ตอนซ้อมผมไม่เห็นครูอยู่
งั้น ไม่มีครูไปพักก่อน
ผมก็เอ๊ะครูมายังอยู่
เรามาว่ายน้ำกันดีกว่า
ไหนน้ำเย็นจริงหรือเปล่า
โอ้
เป็นไง
เย็นจริงๆเลย
นี่ติงต้องพอกับจูในทีมเมื่อกี้เลย
นี่เดี๋ยวนี้น้ำใสสะอาดจังเลยเราขอเราไปว่ายบ้าง
เดี๋ยว
อันนี้พยายามฆ่านะเธอ
เอาโดด ตูมเย็นไหม
มาแล้วตีกันเชียง
อุ้ยปิงไม่เอาในน้ำมีปิง
ใช่
อ๋อไม่เกิด
ฉันเอง
นึกว่าปิง ลงแล้วตูมน้ำเย็นดีจังเลย
เล่นด้วย
โดดน้ำป๋อมแปมอุ้ยเหยียบเขียด
สายฟ้าเอาไงดี
ต้องว่ายน้ำแข่งกัน
ว่ายน้ำแข่งกับเพื่อนเราไหม่ล่ะถ้าชนะนะเรายอมเป็นแฟนนาย
ถ้าแพ้ล่ะ
โอ้ยใครเอาห่วงยางยักษ์มาไว้นี่
ไอ้ดูนี่ใส่กระโปรงสิ
เอ๊ะแต่ดูเหมือนห่วงเล็กลงนะ
นี่พวกเธอแอบมาอยู่ที่คลองนี่เอง ทำอะไรกันเนี่ย
เราเล่นน้ำมันอยู่แล้วพวกนี้มารังแกครับ
อ๋อจะว่ายน้ำแข่งกันใช่ไหม
ใช่
ได้ถ้างั้นโค้ชจะเป็นคนตัดสินให้แล้วกัน
เดี๋ยวหายใจไม่ออกทำไงดีอะ
ยังไม่ได้ลงน้ำเลย เอางี้คลองของหน้าโรงเรียนเราเนี่ยนะ หน้าหรือหลัง
หน้า
หน้าโรงเรียนเรา
หน้าโรงเรียนหลัง
กว้าง60 เมตรนะพวกเธอยาว 60 เมตร เป็นจัตุรัส เป็นจัตุรัส เราจะว่ายผลัดผสมกัน 20 เมตรแรกจะเป็นฟรีสไตล์ 20 เมตรต่อมาจะเป็นกบ และ 20 เมตรสุดท้ายจะเป็นอึ่งอ่าง
เกียด
อึ่งอ่างแล้วกันนะผสมผีเสื้ออ่ะใครจะว่ายแข่งกับใครก่อน
ผมไหว้เลยดีกว่าผมไหว้ท่าเบญจางครับประดิษฐ์
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
แล้วเราจะเชียร์ตรงนี้
พวกเธอสองพวกเนี่ยได้ตัวแทนมายัง
อรุณอรุณอรุณไป
เอารถไป
อรุณ
เอางี้นะ สายฟ้าดีกว่า
ผมเหรอ
สายฟ้าเหรอ
ตุ๊กติ๊กค่ะ
สายฟ้าแข่งกับตุ๊กติ๊กนะแข่งกับตุ๊กติ๊กแล้วกัน
หายใจไม่ออกอ่ะ
อ้าวพร้อมหรือยัง จะได้เลิกจะได้วัดไปเลยว่าใครชนะแล้วจะได้เลิกทะเลาะกันสักทีอ้าว
เอายังเอายัง
ขึ้นแท่น
ตรงนี้ดิท่าน
ขึ้นแท่นสิ
แว่นไปไหน
แท่นนี่แท่นอยู่นี่แท่นอยู่นี่
แว่นอยู่บนหัว
ขึ้นแท่น
แท่นอยู่นี่
ตุ๊กติ๊กขึ้นมา
มองไม่ค่อยเห็นนะ
เอาละนักเรียนทั้งสองฝากฝั่งคลองช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
เราเชียร์เปียไม่สำคัญ
ไป
ไปป้าไปป้า
เอามาเป็นกบเป็นกบ
กบกบ
กบกบ
ไปป้าสายฟ้า
ต่อไปเป็นผีเสื้อเร็วถึงแล้วถึงแล้ว
ไหนๆก็มาแล้ว เราก็ไม่ยอมเสียเที่ยว ดูสิว่าคุณสายฟ้าอุตส่าห์ยอมลงน้ำแล้ว ยังจะโดนอะไรอีก
โคลนหน่อยนะไปเริ่มตรง 40 เมตรใหม่
อะไรอ่ะที่ได้แล้ว
40 เมตรหน่อยแล้วกันนะ
ไม่ได้ตุ๊กติ๊กเป็นคนขี้โกง
อะไร
สายฟ้าก็เห็นใช่ไหมว่าตุ๊กติ๊กโกง
สายฟ้าโกง
เพื่อนเอาโคลนมาป้ายแขนด้วย
สายฟ้าโกง
ไม่เอาโคลนมาป้ายแขน
โกงอะไรอ่ะ
ตุ๊กติ๊กโกงตุ๊กติ๊ก
ถ้าโกงก็ได้
ถ้าโกงนี้ตุ๊กติ๊กมัน
ไม่รู้
นี่ไปเรียกเขาเหรอ พี่ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมเป็นอย่างนี้
ไม่รู้ตุ๊กติ๊กทำนี้ไม่ถูกทำนี้ไม่ถูกนะ
ไม่ขอโทษผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะอรุณเนี่ยทำอย่างนี้นะ
ทำนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ตุ๊กติ๊กไม่ถูกเลย
ไม่
ไอ้ท่าน
หลังจากที่โดนเราสองนายแกล้งมาอย่างมากนะครับ
แว่นตาไปไหน
แม่ว่ายน้ำในคลองได้สนุกสนานมากเลย
แว่นตาไปไหน
ก่อนที่จะเลิกไปมากกว่านี้
โอ้โห เป็นการว่ายน้ำคลองที่สนุกสนานมากเลยนะครับ
ทุลูถูกังค่ะทุลักทุเล
แต่คลองรักสะอาดอุ้ยทำไมตัวเลอะขนาดนี้
น้ำคลองมันต้องมีโคลนนะครับ
น้องเห็นแล้วใช่ไหมพี่ไม่ได้ตั้งใจเลย
อรุณยานี่เป็นแผนเป็นแผนของ
แล้วสิวตรงนี้เพื่อนเลย
อะไรครับ อ้าววันนี้คุณสายฟ้ามาก็สนุกสนานมาก เรามอบตุ๊กตาขยับเหงือกปลอบใจก่อนนะครับ
แต่เดี๋ยวเลอะนะคะ เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวถือไว้ให้ก่อน
แต่ว่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาไปให้ที่รถเลยนะครับ
เดี๋ยวจะส่งที่รถเลย
แหม่มเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเข้าใจป่ะปิดหน้าไว้ก่อน
เอาความรู้สึกของสายฟ้านิดนึงตรงนี้ก่อน
ใช่อ้าวลอง
รู้ไหมพี่เขาจะทำอะไรขนาดนี้
ไม่รู้
ไม่รู้กัน
รู้ไหมว่าพี่ก็จะซกมกขนาด
ไม่จริงๆแล้วเนี่ย
ว่าไม่ว่าไม่ถูกนะมาว่าซกมกได้ไง
อย่าไปเถียงอย่าไปเถียงเขาอย่าเถียงเขาว่าอย่าไปเถียงเขาไม่เอาอย่าเถียงเขา น้องอย่าไปเถียง
นี่ถูก ไม่ใช่
รุนพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเวทีจะเลอะซะหมดนะครับ
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยสายฟ้าเป็นคนหล่อมาก
เป็นคนที่เรียบร้อยแล้วก็น่ารักมากเลยเอาละยังไง
สายฟ้าคือคนหล่อ
เนี่ยไอ้เนี่ยหน้าออกด้วย
อรุณที่ชอบเล่นอะไรที่เลอะๆนะครับ ไม่รู้ยังไงก็ตาม
ฝ้าขึ้นแล้ว
เอาเลยหัวเราะซะเหนื่อยเลย
ยุทธการ
ขยับเหงือก
หักหลังทั้งที